สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เปลืองข้าวให้ทุกคนดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่อร่อยมาก ตามในรูปนี้เลยเห็นไหมคะ ไม่ใช่เมนูอะไรเลย แจ่วมะเขือเทศกับปลานึ่งกับผักนึ่งของเรานั่นเอง ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำใส่ในหม้อตั้งไฟไว้เลยค่ะ ตั้งหม้อไว้เลยเราก็เปิดไฟแล้วก็ตั้งหม้อทิ้งไว้ นี่ พอสักพักหนึ่งตั้งทิ้งไว้สักพัก พอเห็นว่าน้ำเริ่มมีควันแล้ว ความร้อนมันเริ่มได้แล้ว เราก็เอาซึ้งมาใส่ไว้ แล้วก็เอารสดีมาทาตัวปลา ให้ตัวปลามันมีรสชาตินิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราไม่ได้เน้นที่รสชาติของปลาเนาะ นี่ข้างในปลาเราก็มีตะไคร้ ถ้าใครมีตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่ไปได้เลย นี่พอทารสดีที่ตัวปลาเสร็จแล้ว เราก็เอาเข้า เราก็เอาใส่ที่ซึ้งนึ่งของเราเลยนะคะ แล้วเราก็นำผักที่เราเตรียมไว้ อ่า ผักที่เราเตรียมไว้มาใส่ที่ซึ้งนึ่งพร้อมกับปลาเลย นี่ เราเอาผักที่สุกยาก เราเอาผักที่สุกยากลงไปนึ่งกับปลาเลยนะคะ อย่างเช่นถั่วฝักยาว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าแม่ค้าบอกว่ามันเป็นยอดอ่อนของต้นตาล แต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า เขาภาษาเหนือเขาฮ้องว่าเจ้าต้นตาลเนี่ย มันก็คล้ายๆกับยอดอ่อนของมะพร้าวอะค่ะ แล้วก็เป็นนึ่งพร้อมปลาเลย เพราะมันสุกยาก หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้ผักกับปลาเราสุก แล้วเราก็ทำมาทำแจ่วมะเขือรอกันนะคะ นี่วัตถุดิบแจ่วมะเขือเทศก็มีแค่นี้เลย มีพริกสด มะเขือเทศ หอมแดง กระเทียม แล้วก็ผักชีแค่นี้เลยค่ะ เราไม่อยาก เราอยากได้กลิ่นไอของความหอมของการกลิ่นไหม้นิดนึง แล้วก็ไม่ต้องไปใช้คั่วกระทะหรืออะไร ใส่หม้ออบลมร้อนเลย เห็นนี่ตามที่เห็นนี้เลย มะเขือเทศเราก็ผ่าครึ่งนะคะ จะได้สุกง่าย แล้วก็หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกสดก็โรยไปหน้าเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลย หม้ออบลมร้อนของเราได้เลย ตั้งไฟไว้ที่ประมาณ แล้วแต่เวลาที่เราตั้งนะคะ แต่ปกติอะ เวลาดวงทำดวงจะตั้งไฟประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ตั้งเวลาไปประมาณสิบนาที แค่นี้เลย แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ ให้มันอบทำงานของมันไป ต้มไปส่วนปลากับผักต้มนึ่งไปได้สักประมาณสิบนาทีนี่ค่ะ ผักเริ่มเหลืองแล้วสุกแล้วเราก็เอาผักออกก่อนเลย ผักชุดแรกที่เรานึ่งไปกับปลานะคะ เราก็เอาออกเลย แล้วก็ยอดอ่อนของต้นตาลก็ออก ก็สุกแล้ว เราก็ออกเหมือนกันนะคะ นี่เอาออกไว้ที่ถาดที่เราเตรียมไว้เลย อืม ไฟมันแรงเนาะ ปลาก็เลยนึ่งไม่นาน ที่จริงมันก็สุกแล้วแหละปลา แต่ว่าเราอยากจะนึ่งอีกต่ออีกนิดนึง แล้วก็เอาผักชุดที่สองของเราลงเลย เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่า ผักก้างจองนะคะ เขา อืม ได้มาจากตลาดมัดละสิบบาท อร่อยมาก โดยส่วนตัวได้ชอบมากเลย เอามากินกับส้มตำหรือเอามากินกับยำหรืออะไรก็ได้ เอามานึ่งแล้วกินกับแจ่วมะเขือเทศกับปลานึ่งอย่างนี้ก็ได้ นี่แล้วก็เอามานึ่งเลย ใส่ให้เต็มหม้อเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันยุบอ่ะ มันจะเหลือนิดเดียวเองมันไม่เยอะ นี่เราก็ใส่เต็มหม้อแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ อันนี้ใช้เวลานึ่งไม่นานเหมือนกันนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณสัก เพราะว่าน้ำมันร้อนด้วยเนาะ เราก็สักสามนาทีนี่ เมื่อกี้เราตำพริกสด พริกที่เราอบแล้ว เราก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปนะคะ ตำให้ละเอียดเหมือนกันนี่ เรามาดูการทำแจ่วมะเขือเทศต่อนะคะ พอเห็นว่าผักของเราได้แล้วเราก็ตักออกมาเลย ไม่ต้องให้เหลืองเยอะนะคะ ผักชนิดนี้ แค่พอเห็นว่ามันสลดอะค่ะ ก็เอาขึ้นมาเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องนึ่งนาน นึ่งแบบเนี้ยแป๊บเดียวอย่างเงี้ยมันจะกรอบอยู่ ความกรอบของมันจะอยู่ยังอยู่ แล้วก็มันก็สุกแล้วด้วย อร่อยด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ตักผักออกไว้ข้างนอกเลย ในถาดที่เราเตรียมไว้ นี่รอบนี้ด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าปลามันสุกเยอะไปแล้ว เพราะว่าตัวปลามันแตกหมดแล้วอะค่ะ เราก็เอาปลาออก นี่ยกออกง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะเหตุผลที่ เราเอาใบตองรองหรือว่าเอาฟอยล์ก็ได้นะคะ รองก่อนที่จะใส่ปลา เวลาเอาปลาออกอะ จะได้เอาออกง่ายๆอย่างนี้ ยกออกมาทั้งฟอยล์หรือว่าทั้งใบตองอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็ใส่ไว้ในถาดที่เราเตรียมไว้ พอเสร็จแล้วเราก็มานึ่งผักชุดที่สาม ก็คือนี่ ต้นอ่อนถั่วลันเตาค่ะ อันนี้ก็อร่อยมาก กินกับแจ่ว อร่อยมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็นึ่งไม่นานนะคะ นึ่งประมาณสองนาทีถึงสามนาทีเหมือนกัน นึ่งแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว เราก็มาตำแจ่วมะเขือเทศเราต่อ เมื่อกี้เราตำพริกหอมแดงกระเทียมเสร็จแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศที่เรา เอาไปเข้ามาอบร้อนๆมาแล้ว ปอกเปลือกแล้วก็ใส่ลงไปตำ ตำ ตำ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เอาความละเอียดตามที่เราชอบเลย พอเราตำเสร็จแล้วเราก็มาใส่เกลือนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ นี่ใส่ไป แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสที่เราเตรียมไว้ นี่ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ ตำให้มันเข้ากันอีกรอบนึง แล้วก็ดูความละเอียดของมะเขือเทศว่าเรา ตำมะเขือเทศละเอียดหรือยัง หรือว่าต้องการความละเอียดของมะเขือเทศขนาดไหน เราก็ดูตาม เราก็ตำเอาตามที่เราชอบอะค่ะ นี่พอเห็นว่าเราต้องการแค่นี้ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปได้เลย มันจะมีแจ่วมะเขือเทศอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เขาใส่มะกอกด้วย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำสูตรนั้นให้ดู ถ้าใส่มะกอกไปด้วยก็จะเป็นแจ่วมะเขือเทศใส่มะกอกค่ะ อันนั้นก็อร่อย อร่อยเหมือนกันเลย แต่จะอร่อยคนละแบบ นี่ แต่ โดยส่วนตัวแล้วชอบสูตรนี้มากกว่าก็เลยมาทำสูตรนี้ให้ดูกันนะคะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเราจะพอใจนี่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เราเห็นว่าเรา ได้อยากได้แค่นี้เราก็ตักใส่ถ้วยเลยนี่แจ่วมะเขือเทศของเรา กินกับปลานึ่งผักนึ่งนี่คือสุดยอดมาก เข้าหมดหม้อจริงๆนะคะ นี่ นี่หน้าตา แจ่วมะเขือเทศของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ บางคนก็ใส่ปลาร้าเป็นตอนก็มีนะ แต่ว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบแบบนี้มากกว่า นี่ พอเรานึ่งผักทุกอย่างเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ นึ่งผัก